ตอนนี้เลยเวลา 15 นาที แต่ว่าขอเวลาอีกสัก 10 นาที เพื่อเป็นการ Check out ว่าจากที่เราอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่มีนาถึงจนปัจจุบันรวมถึงค่ายครั้งนี้ด้วยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้าง พี่เลี้ยงช่วยแจกกระดาษ ทุกคนมีปากกานะลูก ปากกา เอาปากกาที่เป็นปากกาหมึก อะไรอย่างเงี้ย ลูกลื่นอ่ะ ลูกลื่น ไม่เอาหมึกเคมีนะคะ เพราะว่ากระดาษที่พี่โต้งจะให้เด็กๆเขียนเนี่ยคือกระดาษคาร์บอน กระดาษก๊อปปี้ ซึ่งถ้าเขียนด้วยหมึกเคมีเนี่ยมันจะเขียนไม่ออก มันจะไม่ติดอีกฝั่งหนึ่ง เขียนด้านที่มีปั๊มวันที่อยู่นะครับ เขียนด้านที่มีปั๊มวันที่อยู่นะครับ ใครไม่เคยเห็นกระดาษคาร์บอนบ้าง ใครไม่เคยเห็นกระดาษคาร์บอนบ้างยกมือ ยังไม่ต้องดึงออกนะลูก เขียนด้านที่มีวันที่ปั๊มอยู่นะครับ ทุกคนปากกาพร้อมกระดาษพร้อม พร้อมไหม พร้อมไหม ก่อนที่เราจะจากกันขอให้เขียนอะไรทิ้งท้ายเอาไว้นิดนึง ข้อแรก เขียนข้อ1ด้วยนะลูก เราเขียนคำตอบเลยนะครับ เขียนทีละข้อนะ เดี๋ยวพี่อ่านโจทย์ให้ฟัง น้องๆคิดว่าอะไรที่เป็นความประทับใจที่สุดที่ได้จากค่ายนี้ บางคนอาจจะเข้ามาทั้ง3ครั้ง บางคนอาจจะเข้าแค่2ครั้ง บางคนอาจจะเข้าแค่ครั้งเดียว อะไรที่เป็นความประทับใจที่สุดในค่ายนี้ คนสัตว์สิ่งของก็ได้นะลูก เขียนด้านที่มีวันที่ปั๊มนะลูก อย่าเพิ่งเขียนข้อ2นะ เขียนข้อ1เสร็จแล้วใช่ไหม ข้อ2 เด็กๆได้เรียนรู้และรู้สึกอย่างไรต่อการทำงานจิตอาสาบ้างลูก เพิ่ม1ข้อ ข้อ3 เข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงว่าอย่างไรว่าคืออะไร อ่ะ เริ่มมีเสียงแสดงว่าเสร็จข้อ3แล้ว ต่อไปข้อ4 เห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเองอย่างไรบ้างหลังจากที่นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการทำโครงการจิตอาสา ข้อต่อไปอีก2ข้อนะลูก น้องๆคิดว่าจากที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองคิดว่ามีการเรียนรู้เรื่องใดบ้าง หรือตัวเองได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง แล้วแบบ ไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วมันจะติดอยู่กับตัวเราต่อไปแบบ เรื่อยๆเลย ประทับใจแล้วแบบหรือว่ามันเป็นความทรงจำที่ทำแล้วแบบเนี่ยแหละเป็นบทเรียนสำคัญแล้วมันจะติดตัวของเราไปเนี่ย ไปอีกนานจนโตจนเป็นผู้ใหญ่ ในภายภาคหน้า และข้อสุดท้ายก่อนจะจบลง คิดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย ตัวเองน่าจะมีโอกาสได้ไปทำจิตอาสาได้ยังไงบ้าง หรืออยากจะไปทำที่ไหน อยากจะไปทำเรื่องอะไร อยากจะไปทำกับใคร อยากไปทำตอนเรียนมหาลัย หนูอยากจะไปทำสักอย่างอะไรกับใคร หนูคิดว่าหนูน่าจะมีโอกาสได้ไปทำอะไรแบบเนี้ยที่ไหนเมื่อไหร่ หรืออยากทำอะไรบ้าง ใครที่เสร็จแล้ว ดึงมันออกมา แยกมันออกมา แล้วพี่เลี้ยงครับ พี่เลี้ยงไปไหนหมดแล้ว พี่เลี้ยงช่วยเก็บตัวจริงกลับมา ตัวด้านหน้าเก็บให้พี่โต้ง และเอาตัวก๊อปปี้ให้กับน้องๆกลับไป เอาแผ่นที่เป็นปากกาเขียนให้ทางพี่เลี้ยงและแผ่นที่เป็นตัวก๊อปปี้หนูเอาเก็บกลับไป ขวัญจ้า ตัวก๊อปปี้นี่ไม่ได้ถึงเอากระดาษก๊อปปี้กลับไปนะลูก เอาตัวที่เขียนด้านหลังไปด้วยนะจ๊ะ อันนั้นก็ให้จ้ะ ไอ้ข้างหลังเอาไปด้วย ไม่ใช่เอาแต่กระดาษก๊อปปี้ไปจ้ะ เราขอตัวแทน 4 คน ฝั่งซ้าย 1 คน เอา 3 คนพอ 4 คน 1 คน 2 คน 3 คน 4 คน เดี๋ยวพี่จะเอาไมค์ไปส่งให้นะจ๊ะ แล้วลองเล่าซิว่าเราเขียนอะไรลงไปบ้าง สิ่งที่ให้กลับไปคือของขวัญจากพี่โต้ง เพื่อให้น้องๆจำได้ว่าวันหนึ่งที่เราเคยมา เราเกิดการเรียนรู้อะไร แล้วเราจดจำอะไรได้ แล้วเราจะเอาสิ่งเหล่านี้กลับไปทำอะไรต่อ นี่คือเครื่องที่เราจะเป็นสิ่งที่จะเตือนใจเราไปว่าครั้งหนึ่งเราเคยบอกพี่โต้งแบบนี้ เราเคยเขียนแบบนี้กลับมา วันหนึ่งที่เราโตขึ้นเราลองกลับมาอ่านว่าเราได้ทำตามนี้หรือเปล่า เดี๋ยวพี่จะเวียนไมค์ไปให้เนาะ มิวอ่ะ ไหนลองเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยสิลูกว่า
ได้เรียนรู้การทำงาน การวางแผน การคิด ที่ทำให้เกิดให้ประสบความสำเร็จ
แล้วรู้สึกไงต่อการทำงานจิตอาสาบ้างคะ
ก็คือรู้สึกดีใจค่ะ คือเราได้มีจิตอาสาได้ร่วมช่วย
แล้วคิดว่าตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างในตัวเอง
ก็ การพัฒนา ตนเองเรื่องการกล้าแสดงออกค่ะ คือให้เรา กล้าที่จะทำกล้าพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรื่องไหนที่คิดว่ามันจะอยู่ติดตัวเราไป จนโตต่อไป
น่าจะเป็นเรื่องการคิดวางแผนค่ะ เพราะว่า คือเราจะทำอะไรคือเราต้องคิด เพื่อที่ จะวางแผนอนาคตเราต่อไป
และสุดท้ายคิดว่าในอนาคตตัวเองจะมีโอกาสได้ทำจิตอาสาอีกหรือเปล่าหรือว่าอยากจะทำที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็คือได้มีโอกาสทำงานจิตอาสา เพราะว่าหลักการคิดการทำงานทุกอย่างที่เราได้มาค่ะ จะยังติดตัว แต่การทำจิตอาสาต่อไปเป็นเหมือนการฝึกทำให้เราเป็นคน มีความคิดค่ะ
ไหนลองเล่าให้เพื่อนฟังสิลูกว่า อะไรที่เป็นสิ่งที่หนูประทับใจที่สุด
ก็พี่ๆให้รู้แล้วก็ความสนุกสนานและ ได้ดูแลน้องๆเป็นอย่างดีอะค่ะ
จ้ะแล้วเรารู้สึกยังไงต่อการได้เรียนรู้ในการทำจิตอาสาบ้างครับ
ได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันเป็นทีม แล้วก็การทำโครงการ การทำงานต่างๆในการประสานงาน ค่ะ
เห็นว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรในความเข้าใจของน้องปาย
การพอดีพอประมาณแล้วก็การมีความรู้มีภูมิคุ้มกัน ซึ่งมีประโยชน์และ เชื่อมโยงกับการทำโครงการครั้งนี้ค่ะ
แล้วหนูคิดว่าตัวเองมีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นบ้างในตัวเองคะตั้งแต่แรกที่เข้ามาแล้วยังไม่รู้อะไรจนวันหนึ่งเราได้ลงมือทำแล้ว จนวันนี้เราคิดว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างกับตัวเอง
ค่ะการได้รู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะในการทำโครงการ ความพอประมาณในการนำอุปกรณ์มาใช้ประโยชน์ การดัดแปลงอุปกรณ์โดยไม่ต้องซื้ออุปกรณ์มาใหม่
แล้วคิดว่าอะไรคือเป็นสิ่งที่จะอยู่ติดตัวเราต่อไป จนโตเลยที่เราได้รับมาจากการทำงานครั้งนี้
การมีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด แล้วก็การ วางแผน ก่อนการทำงานและการแก้ปัญหาค่ะ
สุดท้ายคิดว่า ในอนาคตเนี่ย ต่อไป คิดว่าตัวเองน่าจะมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้หรือทำ จิตอาสาแบบนี้อีกหรือไม่หรือว่าอยากไปทำกับใครมีในใจบ้างไหมคะ
ก็ จะนำความรู้ไปสอนแล้วก็บอกต่อน้องๆค่ะในการดูแลรักษาความสะอาด ค่ะ
โอเคขอเสียงปรบมือให้ตาลหน่อยลูก ขอสุดท้ายอีกคนนึงก่อนที่เราจะไปแล้ว ตาลอยากให้ใครพูดฝั่งนี้ หนึ่งคน ไม่ต้องกลัวลูก ขวาน
ประทับใจมิตรภาพที่สุด โดยเฉพาะพี่ๆแผงฤทธิ์น่ารักที่สุดเลย ประทับใจพี่โต้งพี่บุ๋มและพี่ๆสยามกัมมาจลทุกๆคน ให้ความรู้เป็นกันเอง ใจดีกับหนูและเพื่อนๆ ประทับใจอาหารอร่อยมากๆ ใจดีจริงๆ
หนูรู้สึกยังไงลูกเมื่อตัวเองได้ เริ่มเข้าสู่วงการทำจิตอาสา เรียกว่าเข้าสู่วงการทำจิตอาสา รู้สึกยังไงบ้าง เมื่อได้ทำจิตอาสา
ตอนทำเหรอคะ
ตั้งแต่ที่ได้ทำมาค่ะที่หนูไปทาสีห้องสมุดที่หนูไปอะไรเนี่ยหนูรู้สึกว่าตัวเองได้รับอะไรจากการหนูรู้สึกยังไงบ้างตอนที่ได้ทำจิตอาสา
ต้องซื้ออะไรต้องคิดก่อนเสมอว่าพรุ่งนี้จะเหลือเงินไหม ไปไหนหน้าฝนต้องพกร่ม
หน้าฝนพกร่มไหมคะ พกค่ะ แซวเล่นแซวเล่นแล้วคิดว่าเรื่องอะไรที่มันจะอยู่กับติดตัวขวัญไปแบบจนโตเลยกับที่ได้จาก การเรียนรู้ในครั้งเนี้ย
การอดทนในการทำงานค่ะ ทำโครงการนี้เหนื่อยมาก ท้อมากๆ แต่ความอดทนและตั้งใจทำงานที่ออกมาดีที่สุดทำให้หนูก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้
เหนื่อยสิจ๊ะได้ใช้แปรงพ่อมดให้พี่ทาปูตัวเท่าช้าง ไม่เหนื่อยได้ไงล่ะ อ่ะต่อไปคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้อีกไหมลูก
คือตอนนี้เดินไปทางไหนที่ขัดตาและคนอื่นเดือดร้อน รู้สึกอยากจะทำโครงการโดยอัตโนมัติเลย
เอาขอเสียงปรบมือให้ขวัญหน่อย และขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับหลังจากนี้พับและเก็บ ไปใส่ใต้หมอนเอาไว้หนุนนอนฝันดีเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆแผงฤทธิ์จะมา พาไปทำอะไรต่อ พี่ออสใช่ไหมลูก เชิญครับ